ไม่มีใครทำภูมิปัญญาไทย
เสือสิ้นลายครับ
<laughs> หมดท่า
หมดท่าเลยครับ เฟรมหัก
เฟรมหัก <laughs> ปั่นจนเฟรมหัก
ปั่นจนเฟรมหักอะครับ ปั่นจนเฟรมหักเลย
<laughs>
ไปพมงพม่าไป
อืม
นักรบผ่านศึก แต่ปี58มอสโซ่ครับ
58แหม5960กี่ปี ได้ทีเดียวน่ะ
ส่งบริษัทเฟรม เนี่ยบริษัทให้มอสโซ่ครับดู
ดู
ผลงานของมอสโซ่ครับ
จะได้ไม่ใช้
แตกหักเลย
จะได้ไม่ใช้หรือจะ
มันหักได้ยังไง
หักได้ไง ยกล้อหลังเยอะ <chuckles>